น้องคนนึงเขาอยู่ต่างประเทศ เขาอยู่เกาหลีเขาเป็นงูสวัสด์ รักษายังไงก็ไม่หายเป็นจนรัดท้ายทอย หายใจไม่ออกอึดอัดจนทำงานไม่ได้ ไม่สามารถไปทำงานได้ทุกคน เพราะมันมันเป็นงูสวัสด์ขึ้นจนกลายเป็นสะเก็ดอะนะคะเป็นมา สามสี่ เดือนทำงานไม่ได้เลยมา สามสี่ เดือนแล้วอยู่ต่างประเทศด้วย สุดในสุด สุดในสุดไหม จนในที่สุด ทุกคน จนในที่สุดเขาไปเจอจิตดี เขาทักไปถามเลย หนูเป็นงูสวัสด์กินได้ไหมคะจิตดีทักไปให้ข้อมูลเลยนะคะต้องกินนู่นนี่นั่นจิตดีก็อธิบายให้ฟังเราไม่ได้เป็นยารักษานะคะ แต่กินเพื่อบำรุงร่างกายพอน้ำเลือดน้ำเหลืองดีเพราะพวกงูสวัสด์มันเป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งทุกคนถ้าน้ำเลือดน้ำเหลืองดีไวรัสมันก็ไม่มีอะไรจะกินไวรัสมันก็ไม่รู้ไปจะไปเกาะตรงไหนมันจะไปแพร่ตรงไหนไงคุณเข้าใจไหมนี้ปรากฏว่า เขาก็เชื่อจิตดีอ่าแล้วใช้ก้อนสมุนไพรคู่ไปด้วยนะคะก้อนสมุนไพรนะคะพอใช้ฟอกตัวเสร็จแล้วก็พี่วางให้หน่อยค่ะแล้วก็ฟอกทิ้งไว้นะคะแล้วมันจะแห้งแห้งแห้งนะคะ มันต้องช่วยกันเนาะเพราะว่าฆ่าเชื้อจากภายนอกและภายในมันจะต่างกันนะคะ ทีนี้ปรากฏว่าจิตดีก็แนะนำการกินชาทั้งสองแบบทั้งชาชงและชาแคปเพื่อปรับสมดุลเขาไม่ได้ต้องการลดความอ้วนไงเขาก็ปรับสมดุลใช่ไหมคะปรากฏว่าภายในกับภายนอกมันช่วยกันภายนอกมันทำให้เซลล์ผิวอะค่ะที่แห้งที่อะไรมันลอกออกไปแล้วมันก็กลับเป็นสภาวะที่เป็นปกติ แล้วภายในได้กินสมุนไพรดูแล ทุกคนจนทุกวันนี้เขาเป็นปกติแล้วนะคะเอากรี๊ดนี่เป็นเคสที่ครูอยากเล่า